เบิ่งแม่เพิ่นเกี่ยว โอ้ เอาหญ้าไปให้งัวก่อน <laughs> บ่แม่นเกี่ยวดอก หลกหญ้า เพิ่นกำลังหลกอยู่พู้น <laughs> ก็พอสิได้ย่างมาหน้าเถียงนำล่ะ บ่ได้ย่างมาแถวนี้โดนละ ตั้งแต่มาไร่ก็ได้นั่งอยู่แต่ในเถียง บ่ได้ย่างออกมาทางนอกเลย จักแม่นคาอิหยังอยู่เนาะ ก็แปลกอยู่ บ่ค่อยได้ย่างปานใด อยู่แถวเถียงก็นั่งเล่นนั่งอันนี้ไป เบิดแต่นั่งแล้วก็กิน เบิดแต่กินแล้วก็นั่ง แบบนี้ล่ะ กำลังเริ่ม ได้เทื่อละประมาณเกือบ 10 เข่ง เอาไปให้งัวยามใด ก็บ่เคยว่าสิเหลือ กินดีดี บางเทื่อก็แย่งกัน เอาไปก็บ่เคยว่าสิฮอดงัวใหญ่ดอก ฮอดแต่งัวน้อยก็เบิด <laughs> เพราะว่ามันกินดีงัวน้อย วัยกำลังกิน ก็คือจั่งคนนี่ล่ะ ถึงเวลาก็กิน บ่ถึงเวลามันก็แล่นโคมกันไปมื้อมื้อ นี่ก็ถือโอกาสมาเบิ่งต้นยางนำ หม้องใดงาม หม้องใดขี้ร้าย ก็บ่ฮู้ดอก แต่ให้ขอได้เบิ่งก็พอ นั่น ก็มีใบเหลืองแหน่อยู่ ก็บ่แม่นสิเบิดทุกหม้อง หม้องงาม หม้องบ่งาม ทางก็มีหม้องดีแหน่ บ่ดีแหน่ ทางก็ดาย หญ้าแบบนี้งัวก็กินเดะ ฮอดหม้องแดดก็บ่ไป หาย่างแต่หม้องบ่มีแดด ย่างนำก้นแม่คือเก่าล่ะ โอ้ <laughs> เกือบ หญ้าเป็นเหง้าดีอยู่ หลกง่ายพร้อม ดินบ่ค่อยแก่นปานใด <laughs> ฮากบ่หลาย หลกก็ง่ายง่าย เบิ่งเพิ่นหลกก็รู้ แต่ทิพย์หลกบ่ได้ ย้านเล็บบ่งาม ก็เลยบ่หลก ให้แม่หลก ผู้เพิ่นเคยหลกมาเรื่อยเรื่อย หลกหญ้าแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะแม่เนาะ <laughs> เลือกบ่ได้ <coughs> คันเลือกงาน เดี๋ยวงัวสิบ่ได้กินหญ้า <laughs> งัวต้องได้กินหญ้า พู้น หญ้าหลายชนิด บ่แม่นแต่สิมีอันชนิดเดียว แบบเครือก็แม่น แบบอันนี้ก็แม่น แบบหยังดอก <laughs> แบบเป็นหย่อมหย่อมไป แถวนี้ก็บ่ได้มาเบิ่งโดนล่ะ ต้นยาง เคยย่างแต่อันรอบรอบไร่ บ่ได้ย่างเข้ามาทางใน เพราะว่าต้องระวังนำ ทางบ่แม่นทางอันอยู่รอบรอบสวนนะ ก็เลยเข้ามายากแหน่นิดหนึ่ง นี่มันสิเป็นจั่งซี้ ทางขรุขระ ต้องระวังอยู่ตลอด บัดยามย่าง ขาก็บ่ค่อยดีปานใด แต่ก็มักย่างแรง คันบ่ได้ย่างนี่บ่ได้นะ อยู่บ่ม่วน นี่ แบบนี้ก็จักสิกินหรือบ่บุ งัวก็ดาย แต่คันหญ้าเป็นดอกสีม่วงๆ นี่มันกินอยู่ นี่ ดอกแบบนี้ แบบนี้ก็กิน แถวๆ นี้ล่ะ กินได้เบิด ต้นอิหยังมื้อนี้ กินบ่ได้ดอก แต่งัวอาจสิมักก็ได้นี่แบบนี้ พู้น <laughs> เปลี่ยนหม้องย่างใหม่ ต้นยางก็งามอยู่เด้อ นี่ หญ้า ซุมนี้แม่หลบไปให้งัวกินเบิดนี่ แบบนี้ งัวกินได้ ถ้าเห็นแบบนี้มันแล่นใส่โลด โดยเฉพาะงัวน้อย เอาเบิดละแบบนี้ โอ้ <laughs> ทางย่างนี่ก็จะแม่น ต้องระวังแฮงเด้นี่ หญ้าผีหมอบ ก็กินแหน่อยู่ โอ้ <laughs> จับข้างเดียวบ่ได้ ต้องจับสอง นี่ ทางนี้ก็มีต้นงามต้นบ่งามคือกัน แต่ก็พอได้อยู่ พ่อเพิ่นว่าสิสามยาง สร้าง สามแล้วบ่จักคือ สุดละ มือสั่นแล้ว จักหน่อยเด้อ บอกไผน้องหั้น <laughs> ว่าจักหน่อยเพิ่นว่า ย่างก็ยากยาก ทางก็บ่ค่อยดีเนาะ <laughs> ต้นบักแข้งโคก็งามงาม โอ้ บ่ได้ เดี๋ยวเอาใหม่ <laughs> จะแม่นบอกไผอีก บอกเจ้าของล่ะ เบิ่งต้นบักแข้งโค ที่เจ้าของบ่อยาก มันบ่แซ่บ กินแล้วมันเลี่ยน กินหน่วยหนึ่งก็ฮู้เลย ต้นอันนี้ บ่มัก ตัวนี้ก็จักสิใหญ่จักสิบ่ใหญ่ ใหญ่อยู่บ่จักคือ อันยอดมัน ยอดต้นนี้บ่มี บ่คือต้นนี้ ต้นนี้ก็งามงาม โอ้ ตัวนี้ก็อาจสิได้ย่างยาวแหน่จักนิดหนึ่งอยู่ เพราะว่า แดดไป แดดมาบ่ถึงนี่ ต้นยาง งามส่ำหญ้าเลย ดีได้หลกหญ้าออกอยู่ มันบ่ได้สูงจนว่าท่วมยาง พ่อก็ดู๋ดู๋ หลกจนว่าแปนเบิดเลย บางเทื่อก็ใช้รถไถไถ บางเทื่อก็ใช้มือเจ้าของนี่ล่ะหลก หลกไปให้งัวกิน ต้นบักแข้งโขพ่ออีกล่ะ <laughs> พู้น บักหลายต้นหนึ่ง มันเกิดมาได้จั่งใด คือจั่งก็บ่ได้ปลูก นี่ มันคือมาจั่งซี้บุนี่ต้นนี่ จักสิยังจักสิบ่ยังบุ ต้นนี้ก็เริ่มป่งหลายแล้วหม้องนี้ หม้องยอดมัน ทางก็ โอ้โฮ สุดยอดเลย คันบ่ระวังแหน่นี่บ่ได้เดะนี่ ต้องระวังเติบอยู่ <laughs> ต้องระวังแรงเด้อ คันยางบ่ใหญ่ก็คือสิบ่ได้ย่างแบบสะดวก ยางใหญ่นี่ได้ย่างได้แบบสะดวกเลยหม้องนี้ เพราะว่าพ่ออาจสิปรับใหม่ก็ได้ ปรับให้มันเรียบขึ้นกว่าเก่า พู้น แตกยอดแตกอันนี้ออกบักหลายหนึ่ง ย่างอีกก่อน <laughs> ก็โพด เฮ็ดจั่งมักย่างคักแท้คนนี่ก็ได้ <laughs> ทำสมาธิอย่างหนักเลย ย่างมาเบิ่งต้นยางก็ได้ มันจั่งมายากแท้ จักหน่อยเด้อ คราวหนึ่ง สั่น ต่อไปเรื่อยๆ ล่ะจ้ะ หาหม่องเบิ่งอีก แม่ก็อยู่บ่ไกลปานใดดอก เห็นกันแหน่อยู่ <laughs> มาไกลเถียงเติบ เพราะว่าดินกว้างแฮง ไฮ่ผืนนี่ พู้นแสงแดดมาแต่พู้น ย่างมาถึงนี่ เพราะว่ายางไฮ่อื่นมันมาบังให้ เขายังบ่ทันได้ตัด คันเขาตัดก็โล่งเลยบัดนี้ เขาอาจสิบ่ตัดง่ายก็ได้ เขาอาจสิเอาเงินจากน้ำมันก่อน แต่ก็อยากให้เขาตัดเร็วก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวสิบ่มีฮ่มยาง สั่นได้ตลอดเลย สั่น สั่นก็ทนเอาเด้อจ้ะ คันไผมาเห็นก็ได้ สั่นจั่งซี้ล่ะ ต้นอิหยังจั่งซี้ โอ้ ลืมไป ต้นบักแข้ง พู้น แฮ่งไกลแฮ่งอันนี้ แฮ่งอยากเข้ามา ตอนที่แรกเว้ากับแม่ว่าสิมาถ่ายเพิ่นหลกหญ้าให้งัว เอาไปเอามามาเห็นต้นยางก็เลยมาถ่ายต้นยางเลย พู้น สูงเร็วแฮง มาปลูกได้บ่โดนนี่เอง สูงแล้วทางนี้ ไปย่างหม่องทางดีๆ ก่อน ทางตัวนี้ทนบ่ได้ละ พู้น หม่องใดก็มีแสงลอดเข้ามา โอ้ สั่น การเอาหญ้าให้งัวล่ะจ้ะ งัวก็เริ่มรุมแล้วพู้น <laughs> ถ่ายใกล้แฮงบ่ได้ เพราะว่าได้ออกมาทางนอกแล้ว รุมละ โอ้ วุ่นวายแฮง แฮ่งเอาหญ้าไปให้ แฮ่งเข้าไปใกล้ <laughs> ถืกโยนไปให้เลยบัดนี้ โอ้ย <laughs> อึดแฮงงัวก็ได้ เฮ็ดปานว่าอึดหญ้ากิน คือจั่งได้กินทุกมื้ออยู่ พู้น หญ้าอยู่นี่ก็แฮ่งหลาย ไปจั่งใด หาหม่องไปยาก <laughs> ถืกไล่เข้าคอกแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้ไป เข้าคอกแหม <laughs> พู้นละ <laughs> แนมมาอิหยังทางนี้ แม่เพิ่นจนว่าได้วางเข่งหญ้าไว้ งัวบ่ไป คันเห็นเข่งหญ้านี่ก็แนมโลด ยังบ่ทันได้เซาแนมอยู่ตอนนี้ ยังแนมอยู่ เห็นเข่งหญ้าแล้วบ่อยากไปไส นั่น <laughs> ฮ้อง <laughs> ไปแหมล่ะ เออ อยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไปกินดอก จะแม่นอยาก หญ้าแถวนี้ก็งามแหน่อยู่ แต่หากบ่ท่อหญ้าตัวนั้น ตัวนั้นเขียวแบบเขียวอีหลีนี่ โอ้ งัวก็โพด ย้านแต่บ่ได้กินหญ้า ว่าจั่งใดบัดนี้ ว่าจั่งใด งัวเอ้ย งัว <laughs> พากันหุ้มอยู่นี่ล่ะ ไป ไป ไปเข้าคอก มันคือสิบ่ไป มันแนวอยู่นี่ล่ะ <laughs> เริ่มหดละบัดนี้ หดหญ้ายามมื้อแลง ถืกไล่เข้าคอก พู้น ไปได้บ่น้อบัดนี้ คือมายืนคักแท้ ตอนนี้น้ำก็เริ่มมาแฮงละ สิเป็นคือมื้อวานบ่น้อ มื้อวานน้ำออกดีดี ก็คือสิบ่เป็นตาได้ยากดอก มื้อนี้ก็ได้ <laughs> ยากแต่นำงัวนี่ล่ะ ไล่บ่เข้าคอก จักสิเฮ็ดจั่งใด คันบ่ใช้ไม้ก็คือสิบ่เข้า งัวซุมนี้อาจสิช้าแหน่ คันพ้อเข่งหญ้า มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะ บ่มีอิหยังเฮ็ด <laughs> มาเบิ่งสวนยาง มาเบิ่งหญ้า แถวนี้บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ ก็เลยถือโอกาสมาเบิ่งตอนแม่เพิ่นสิเอางัวเข้าคอก แต่งัวบ่เข้าจักเทื่อ บ๊ายบายจ้ะ เทื่อหน้าพ้อกันใหม่ สั่นคือเก่า